สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามโคกทุโลกออนไลน์นะคะ แอดต้องขอโทษด้วยในการอัพคลิปครั้งที่แล้ว ในหัวข้อ Call Center Soft Power ของบองทมประมาณนี้ แอดจะไม่ได้ตั้งชื่อแบบตรงนัก เนื่องจากว่าในการผลิตคลิปแต่ละครั้งของแอดเนี่ย ก็จะผลิตไปตามวิธี คิดแบบฉับพลันนะนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีเรามาทราบเรื่องเทคนิคว่ามันมีปัญหาของระบบเสียง และก็เคยมีปัญหาเรื่องระบบภาพด้วย เนื่องจากว่าแอดน่ะมักจะใช้มือถือในการทำแต่ละคลิป แล้วบางคลิปเนี่ยมือถือของแอดก็จะเป็นรุ่นมินิ ก็คือเล็กมาก ก็เลยจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องระบบภาพที่ไม่สอดคล้องกับเนื้อหาเท่าใดนัก ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ วันนี้แอดขอมาเชื่อมต่อในเรื่อง ซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ของประเทศเพื่อนบ้านเรา และอาจจะเป็นเราด้วยเช่นกัน ก่อนอื่นก็ต้องย้อนเท้าความนิดนึงว่าตอนนั้นแอดเคยนำเสนอเกี่ยวกับ CallCenter ในแคนโบเดียที่เป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศนี้มานะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยอดีต อดีตรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย สมเด็จซอเข่งเนี่ยเคยขอความช่วยเหลือไปทาง เอกอัครราชทูตสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ ท่านโดมินิกวิลเลียมส์ให้เข้ามาช่วยเหลือนะคะ แล้วปะเหมาะ โป๊ะเชะก็กลายเป็นไทยในวันนี้ที่จับมือกับแคนโบเดียในการปราบ CallCenter ร่วมกัน ทั้งหมดทั้งมวลก็มาจากแก๊ง CallCenter พวกนี้ที่มีสำนักงานอยู่ตามแนวชายแดนพรมแดนไทย ซึ่งแต่เดิมมันก็คือแหล่งคาสิโนต่างๆนะคะ ตั้งแต่ปอยเปตลงมาเรื่อยๆเลย จนถึงผ่านทางไพลินจนไปถึงตราดเลยด้วยซ้ำ แล้วกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็มีคนไทย คือหลังจากคาสิโนมันเหือดแห้งลงไป แล้วกลายเป็นคาสิโนออนไลน์ที่ไม่สำเร็จเม็ดผล ไม่ make เงินเท่ากับ ความรุ่งเรืองก่อนหน้าโควิดเนี่ย มันก็ เปลี่ยนโครงสร้างมาเป็นพวกแก๊ง CallCenter แล้วก็มีแรงงานไทยเนี่ยไปทำงานให้บริเวณดังกล่าว แล้วก็แก๊งกลุ่มนี้ล่ะค่ะที่ ไปหลอกลวงคนไทยกลุ่มกลุ่มจำนวนมาก แต่ที่มันเป็นเคสตัวอย่างและโด่งดังก็คือ กรณีที่มีครอบครัวที่มีหัวหน้าครอบครัวตัดสินใจ ฆ่า ภรรยาและลูกๆของตนเสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะคะ ซึ่งกลายเป็นโศกนาฏกรรมอย่างมากในความรู้สึกของคนไทย แล้วก็เลยทำให้ ท่านรองโจ๊ก หรือท่านสุรเชษฐ์หักพานเนี่ย ก็เข้ามาทำคดีนี้ ก็เลยไปสู่การสหการหรือว่าร่วมกันกับทางกัมพูชา ขณะนั้นซึ่งเปลี่ยนผบตรคนใหม่และเป็น คนในเครือญาติของสมเด็จซอเข็งอดีตรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยคนก่อนที่เคยไปขอให้ท่านทูตอังกฤษท่านโดมินิกวิลเลียมมาช่วยทำงานด้าน CallCenter เพื่อปราบปรามนั่นแหละ แล้วท่านผบตรคนนี้ซึ่งมีชื่อว่าซอเทศเนี่ยก็มา take action ถ่ายรูปถ่าย ความสำเร็จร่วมกันกับท่านรองสุรเชษฐ์หักพานครั้งนั้นก็เป็นคดีเดียวและหลังจากนั้นเนี่ยท่านสุรเชษฐ์ท่านก็หายไปคือท่านมาเจอ คดีกำนันนกเข้าไปอีกมันก็เหมือนกับว่ามีการ ชนทะลุเพดานหลายๆเรื่อง หลังจากนั้นท่านก็ไปบวชนะ ไปบวชที่อินเดีย แต่เรื่อง CallCenter ที่แคนโบเดีย มันก็ยังไม่จบเพราะว่ามันกลับมีเคสเล็กเคสน้อยเป็นกรณีศึกษาหรือเป็นเชิงปัจเจกที่เราทำให้เราเนี่ย เข้าไปเห็นและมองภาพรวม จนกลายเป็นหัวข้อในวันนี้ หรือว่าที่นี่คือ CallCenter Soft Power ของบองธม ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่กัมพูชาและไทย คือต้องเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เราเข้าใจว่า อ๋อพวก CallCenter เนี่ย มันวุ่นวายสายสมรอยู่ในแคนโบเดียเท่านั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ และการที่ทางกัมพูชาพยายามที่จะ กำจัดปัญหาส่วนนี้ก็เป็นเรื่องภายในของประเทศกัมพูชาเท่านั้น แต่พอถึงขั้นที่มันเกิดเหตุการณ์ที่รองโจ๊กหวานเจี๊ยบเนี่ย ไป ปราบหรือว่าค้นพบว่ามีแก๊งอยู่ในแคนโบเดียเราก็ยังมองภาพมันแค่ครึ่งหนึ่ง ว่าเออมันก็แค่เป็นการทำงาน สไตล์ตำรวจไทย ในกลุ่มท็อป นะคะโดยเฉพาะระดับผบตรรองผบตรเนี่ยมันต้องเอิกกระเริกอยู่ตลอดเวลา และนั่นก็คือเหตุการณ์ครั้งนั้นที่มันท่วมบ่าไปอยู่ในสื่อกระแสหลักนั้น แต่ในอีกด้านหนึ่งในใต้ดินหรือสื่อออนไลน์ประเภทหนึ่ง แอดก็จะไม่ขอกล่าวนะคะว่าเป็นช่องไหน ซึ่งตอนนี้ถ้าไปตามเปิดดูแอดก็หาไม่เจอแต่มันมีเรื่องจริงที่ว่า มีการเปิดโปง ถึงบุคคลผู้ใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีฮุนมาแนตคือ เป็นหลานเขยของสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรี คือเอกอุดม เนตรซาเวนนะคะ เอกอุดม เนตรซาเวนเนี่ย ถูกกล่าวหาโดยสื่อไทย กลุ่มใต้ดินไม่ใช่กลุ่มออนไลน์ โดยกล่าวหาว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของ การค้ามนุษย์หรือ CallCenter ในแคนโบเดียที่กัมพูชาปราบปรามอะไรไม่ได้เลยก็เพราะว่ามีกลุ่มคนใกล้ชิด นายกฮุนมาแนตและอดีตนายกสมเด็จฮุนเซนนี่แหละที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการค้ามนุษย์และ CallCenter ที่นั่น ไม่เพียงแต่เท่านั้น ยังมีอดีต ออกยาไม่ไม่ได้เป็นอดีตเป็นออกยาปัจจุบันและเป็นผู้ใกล้ชิดคือเป็นอดีตสวในสมัยรัฐบาลฮุนเซนที่มีมายาวนานรวมทั้งเป็นนายทุนระดับท็อปหรือจะพูดง่ายๆว่าเป็นมือซ้ายคือเป็นเบอร์สองรองจากออกยา ซึ่งคุมกิจการสัมปทานด้านโทรคมนาคมออกยาผู้นี้เป็นผู้ที่คุม กิจการด้าน คาสิโนบริเวณชายแดนแถวจังหวัดตราดมาก่อนหรือเกาะกงนั่นเอง และออกยาผู้นี้ มีส่วนใน ขบวนการ CallCenter บริเวณชายแดนไทย โอ้โห แอดเนี่ย ไม่ค่อยจะทันเรื่องวิธีการ แคปภาพอะไรนะคะเพราะว่าในแต่ละวันทุกอย่างมันก็ผ่านไปแล้วเนื่องจากแอดไม่ได้ทำอะไรสด หมายถึงว่าแอดไม่ได้ทำ คลิปแบบ ไลฟ์สดเพราะฉะนั้นเนี่ยบางที ถ้าแอดไป เก็บอะไรพวกนี้มากๆพื้นที่ของแอดก็ไม่พอ แต่แค่เราจับประเด็นหัวข้อเท่านั้น เราก็พบความซับซ้อนซ่อนกลของ ประเทศทั้งสองนี้ คือเป็นไปได้ว่ากรณีที่ท่านรองโจ๊กหวานเจี๊ยบเนี่ยเข้าไปในกัมพูชาแล้วสหการทำเรื่อง งานด้านการปราบแก๊ง CallCenter ที่นั่นมันเหมือนกับเข้าทางของฝ่ายหนึ่งที่จะต้องการเล่นงาน บองทมของกัมพูชาซึ่งก็รู้ดีว่าใครเป็นใครในหมู่ผู้ทำมาหากินด้านการค้ามนุษย์และ CallCenter ที่นั่น อย่างไรก็ตาม มันก็มีความเคลื่อนไหวจากรัฐบาลฮุนมาแนตหรือสมเด็จฮุนเซนที่ส่งนาย เนี่ยเพียตรานายเนตรเพียตราซึ่งเป็นรัฐมนตรีข่าวสาร มาเจรจาเรื่องขอให้ไทยเนี่ยดูแล ข่าว fake news ที่ หลุดลอดออกมามากมายเหลือเกินจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นข่าว fake news หรอกค่ะมันมีข่าวที่เป็นข้อมูลฐานความจริงแต่ปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยเป็นไปได้ว่ารัฐบาลกัมพูชาซึ่งสามารถควบคุมการเสนอข่าวสารทั้งหมดได้เนี่ยก็อาจจะรู้ว่าอาจจะมีบางฝ่ายที่ให้ข่าวกับฝ่ายไทยแต่จริงๆแล้วเรื่องในเนตรซาเวียนก็ไม่ได้เป็นความลับอะไรนะคะมันเคยถูกเปิดเผยมาก่อนถึงการพยายามฟอกเงินในไซปรัส การมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ การค้ามนุษย์อะไรเหล่านี้จนกระทั่งติดแบล็คลิสต์การเข้าประเทศสหรัฐ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะสำหรับการให้แบล็คลิสต์ในหมู่มุขมนตรีหรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือรัฐมนตรี ของกัมพูชาเนี่ยแต่ก็ติดแบล็คลิสต์เป็นจำนวนมากซึ่งมีทั้งนายทหารและตำรวจ อย่างไรก็ตามเนี่ย คิดว่ารัฐบาลกัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยน่าจะเดือดเนื้อร้อนใจ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า มดงานด้านข่าวสารของไทยเนี่ยมันมากมายเหลือเกิน มันพร้อมที่จะเผยแพร่ ข่าวสารมากกว่า ข่าวที่ทางกัมพูชาสามารถที่จะไปควบคุมได้ใช่ไหมคะ แล้วทุกวันนี้คนจำนวนนับล้านที่เป็นแรงงานในประเทศไทย เป็นชาวกัมพูชาก็เริ่มที่จะรับรู้ ข่าวสาร คือบริโภค ข่าวของไทยมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่เหตุผลหนึ่งหรือไม่ที่ความรู้สึก เกลียดชังกันในเชิง วิวาทะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะอยู่ในสื่อ ใต้ดินบนดินสื่อออนไลน์สื่อกระแสหลักถึงความ ไม่นิยมชมชอบกันในหมู่ประชาชนเนี่ย มันเลยกลายเป็นเหมือนกับ จุดระเบิดที่ทำให้เราไม่สามารถมองข้าม อคติบางอย่างที่เกิดขึ้นในหมู่ชนชาติของสองประเทศนี้ ขณะที่มันมีบางอย่างที่เป็นเรื่องของอำนาจรัฐ ที่เรากลับเข้าไม่ถึงนั่น และนี่คือสิ่งที่เราอยากให้ข้อสังเกตว่ามันมีองค์กรลับ ที่เล่นแร่แปรธาตุกับความเป็นมนุษย์ของประเทศนี้ ในบทต่อไปที่จะกล่าวถึงก็คือในระหว่างที่รัฐบาลไทยเนี่ยกำลัง ทำเรื่องเอาแรงงาน จากอิสราเอลกลับเข้ามาประเทศเนี่ยก็ปรากฏว่า ตัวละครที่ เป็นเหยื่อของค้ามนุษย์ในเมืองศรีหานุวิลก็ ถูกเปิดเผยว่าเขาได้เสียชีวิตอยู่ในคุก เด็กหนุ่มคนนี้เป็นชาวจังหวัดทางเหนือนะคะ แล้วไม่รู้แกไปจับพลัดจับผลู เข้าไปในเมืองศรีหานุวิลได้ยังไง แต่เท่าที่เหมือนกับส่งข้อมูลมาให้ทาง บ้านเนี่ยคล้ายๆกับ เป็นที่ที่ติดต่อยากลำบาก และตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันมี location อยู่ตรงไหน แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแกเกิดพลั้งพลาด ไปทำให้คนท้องถิ่นตายเสียชีวิตจากการต่อสู้กัน แล้วเด็กหนุ่มคนนี้ของไทยเนี่ยก็ถูกส่งเข้าไปในเรือนจำในจังหวัดศรีหนุ แต่หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็เสียชีวิตจากอาการติดเชื้อที่ปอด คือการ ติดคุกของเขาเนี่ยไม่ไม่ถึงหกเดือนนะคะ อยู่ในระยะห้าเดือนเท่านั้นก็เสียชีวิต จากการที่เป็นโรคแล้วก็เสียชีวิตอย่างฉับพลัน เรื่องมันก็มีมาพีคเอาอีตรงที่ตอนที่ ครอบครัวทางบ้านเนี่ยพยายามที่จะเอาร่างของน้องเนี่ยนำ ศพกลับบ้านมาเนี่ยก็มีการต่อรองเรียกเงินจากศพ จาก สองหมื่น ก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นจำนวน หกหมื่น บาท กว่าที่ คนไทยคนหนึ่งซึ่งสูญเสียลูกชายของตัวเองไปเนี่ยจะได้ศพของลูกมาประกอบพิธีเป็นครั้งสุดท้าย แต่เรื่องที่มันพีคไปอีกว่า นอกจากผู้เป็นแม่จะต้องไปเสียเงินจำนวนมาก ให้แก่บองทมกัมพูชาที่เก็บสวยค่าเดินทางศพเป็นทอดๆจนกว่าจะมาถึงชายแดน มาถึงครอบครัวของคนที่ตกเป็นเหยื่อแล้วเนี่ย สื่อของไทยก็ไม่มีการนำเสนอข่าวนี้เลยค่ะ มีแต่สื่อสาธารณะที่อัพคลิปไว้ในออนไลน์แค่นาทีเศษนิดๆ ทั้งๆที่นี่เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก หากเป็นเรื่องการค้ามนุษย์กันระหว่างข้ามประเทศ ทั้งๆที่ความตายของคนคนหนึ่งในคนไทยที่ไปตายในต่างแดน มันควรจะถูกกล่าวถึง แม้แต่คนที่ไปเป็นลมชักไม่สบายป่วยด้วยโรคธรรมดาในเกาหลีหรือว่าในญี่ปุ่นที่ผ่านมา ไทยก็ยังนำเสนอข่าวอย่างเอิกเกริก แต่เด็กผู้ชายคนหนึ่งที่บอกกับพ่อแม่ว่าไปทำงาน CallCenter ในเขมรแล้วก็เกิดเหตุที่พลั้งพลาด กลายเป็นนักโทษติดคุกในกัมพูชา ถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็ต้องเป็นทั้งเหยื่อของแก๊ง CallCenter หรือเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์ และก็กลายเป็นนักโทษหรือไปกระทำความผิดในต่างแดน มันควรจะถูกนำเสนอมากกว่านี้ใช่หรือไม่ นี่คือตัวอย่างของขบวนการค้ามนุษย์ ทั้งไทยและเขมรที่เราเข้าไม่ถึงชั้นข้อมูล ที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แม้เราจะไม่ได้ตกเป็นเหยื่อนะคะ เรายังจินตนาการไม่ถูกเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองประเทศนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับขบวนการเสนอข่าวสารของประเทศนี้ ทำไมเราถึงถูกจำกัดในการรับรู้ข่าวสาร ทำไมเราถึงถูกคลุมด้วยข้อมูลข่าวสาร แต่เพียงประเภทเดียวที่เขาต้องการให้เรารับรู้ และจริงๆแล้วระหว่างรัฐต่อรัฐนั้นพวกเขาคุยอะไรหรือปกป้องอะไรกันอยู่ เราลองมาดูเคสกรณีที่สาม เหยื่อ CallCenter ซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงจบมัธยมปลาย เด็กผู้หญิงคนนี้มีความต้องการที่จะหารายได้ก่อนเปิดเทอมนะคะ เมื่อเธอเห็นการประกาศงานในออนไลน์ เธอจึงสมัครไป และพบว่าตัวเองเนี่ยต้องไปติดต่อนายจ้างบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นก็ถูกนำขึ้นเรือไปยังฝั่งกัมพูชา ข่าวนี้อยู่ในไลฟ์สดกรรมกรข่าวสรยุทธสุทัศนจินดาเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยเล่าว่าเมื่อเหยื่อได้เข้าไปในกัมพูชาโดยทางเรือแล้วเนี่ย เหยื่อได้พยายามที่จะต่อรองกับบอสที่จะขอกลับบ้าน แต่บอสของเหยื่อผู้นั้นได้เรียกเงินเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท ในการไถ่ตัวเอง ทีนี้ในระหว่าง สองสาม วันนั้นเนี่ย พ่อแม่ของเด็กก็ได้โพสต์เผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก ถึงการหายตัวไปของเด็ก ก็เลยทำให้มีองค์กรลึกลับ หรือมีนายหน้า หรือมีผู้ประสานงานลึกลับ ฝ่ายหนึ่งได้ติดต่อเข้าไปยังบอสของเด็ก บอกว่าให้คืนเด็กมาดีๆ โดย อย่าได้คิดริอ่านเรียกค่าไถ่ถ้าไม่อยากเดือดร้อน เพราะตอนนี้พ่อแม่เขาโพสต์ตามหาจนกลายเป็นข่าวดังในไทยไปแล้ว และก็เป็นที่รู้กันว่าเด็กถูกปล่อยตัวออกมา ส่วนข่าวนี้ก็หายไปกับสายลมไลฟ์สดครั้งเดียวของกรรมกรข่าว ซึ่งถือว่าเจ๋งมากในการแฉเปิดโปงขบวนการค้ามนุษย์แบบสดๆนาทีต่อนาทีแบบนี้ แต่เราก็เกิดความสงสัยและกระอักกระอ่วนใจอย่างมากว่าใครกันที่พยายามทำให้เรื่องนี้มันจบลง โดยหลังจากนั้นก็ไม่มีการก้าวคืบหรือตามหาหรือสืบเสาะถึงใครคือตัวการที่ประสานงานเข้าไป และจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่า บอส ในเขมรผู้นั้นสามารถนำแรงงานของไทยโยกเข้าไปในแผ่นดินของกัมพูชา ทางฝ่ายไทยจะไม่มีใครรู้เลยเหรอว่ามันมีขบวนการดังกล่าว อย่างผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทย และหากว่าบองทมของไทยได้เจรจากับบองทมเขมรจนเป็นที่มาของการปล่อยตัวเหยื่อเด็กสาวคนหนึ่ง จบแล้ว มันมีแค่นั้นจริงหรือ หรือว่าบองทมของไทยเป็นองค์กรที่พยายามจะพิทักษ์รักษากฎหมายของตนไว้เนื่องจากเอื้อมเข้าไปในเขตคามของกัมพูชาไม่ได้ แต่ก็เกิดข้อสงสัยว่าจริงๆเรื่องนี้เกิดที่ตามพรมแดนของไทย ขบวนการค้ามนุษย์หรือ CallCenter ที่ผิดกฎหมายต่างรู้เห็นเป็นใจของเจ้าหน้าที่บางฝ่าย ซึ่งต้องเป็นเจ้าหน้าที่ของทางการหรือของทางรัฐ หรือเจ้าหน้าที่หรือคนของรัฐที่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการประสานเข้าไป ในการเข้าถึงในการที่จะสืบข่าว ในการที่จะ มีอำนาจในการเจรจา จะทางลับหรือทางตรงก็ตาม และนี่คืออะไรกันของสองประเทศนี้เล่า หรือว่ามีขบวนการสหการทำงานด้วยกันทั้งสองฝ่าย โดยมีนายทุนใหญ่เป็นจีนทุนสีเทา และถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้น บางทีกัมพูชาเสียอีกที่ขบวนการนี้ของพวกเขาไม่ได้เกิดขึ้นแบบลับลวงพรางหรือสร้างภาพ จนเรามองไม่เห็นอะไร ในขบวนการทุนสีเทา การก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ซึ่งผู้ปราบปรามหรือผู้พิทักษ์กฎหมายก็อยู่ในขบวนการนั้น เพียงแต่เขาจะเล่นบทใด เล่นบทเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องประชาชนในคราบของการช่วยเหลือเหยื่ออย่างแปลกๆอย่างที่เล่ามา และถ้าหากเป็นเหยื่อที่ตายไปแล้วทำอะไรไม่ได้ก็พยายามควบคุมสื่อเข้าไว้ อย่าให้มันเข้าไปปะทุอารมณ์ประชาชน จนเกิดกลายเป็นดราม่าที่ควบคุมไม่ได้ อย่างนี้ใช่ไหมประเทศที่เราอยู่กันทั้งไทยและกัมพูชา อย่างนี้ใช่ไหมที่ปล่อยให้เราทะเลาะกันไปวันๆเรื่องกรณีแย่งชิงความเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ซอฟต์พาวเวอร์จนดราม่าคอมเมนต์ท่วมจอไปหมดในแต่ละวัน อย่างนี้ใช่ไหมที่รัฐบาลกัมพูชาถึงกับซูฮกรัฐบาลไทยว่าเก่งด้าน ไอ โอ ทางนโยบายปั่นกระแสประชาชนไปวันๆ อย่างนี้ใช่ไหมที่เราถูกมอมเมาไปด้วยโลกที่ท่วมบ่าไปด้วยข้อมูล แต่ทว่าข้อมูลเหล่านั้นมันถูกปั่นหรือถูกลดทอนให้เรารับรู้รับทราบแต่เพียงครึ่งหรือเพียงใต้น้ำใต้ภูเขา หรือเพียงยอดบนอันเบาหวิว ที่บองทมของทั้งสองประเทศไม่อยากให้พลเมืองตัวเองได้รับรู้ มันมีเรื่องแบบนี้อยู่ในประเทศของเรา และมันใช่แต่ว่าความเดือดร้อนของเขาไม่เกี่ยวกับเราอีกต่อไป ตัวอย่างเหยื่อที่ไปตายในคุกด้วยโรคพิสดารแค่เพียงห้าเดือนของการถูกจองจำ และร่างของเขาเมื่อกลับบ้านก็ยังกลายเป็นเงินค่าส่วยของทางการตามรายทางจนถึงพรมแดนประเทศไทย ตัวอย่างของเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกส่งตัวไปทำงานในแก๊ง CallCenter ของบอสตามแนวชายแดน และถูกเจรจาให้ส่งกลับมาและเรื่องลับๆเหล่านั้นก็จบไป ตัวอย่างของข่าวเออกระเริกที่ผู้พิทักษ์กฎหมายในบ้านเมืองเราอยากจะให้รับรู้และรับทราบและเห็นว่าเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จ แต่จริงๆทั้งหมดทั้งกระบวนการมันมีอะไรมากมายที่เป็นเนื้อความ แล้วพบกับโคกทะโลกออนไลน์ได้ใหม่ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe สิคะ แล้วกลับมาพบกับคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ